สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อคุณครูณัฐนิชสมอาริยพงศ์นะคะหรือจะเรียกว่าครูแคทก็ได้สอนวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์ซึ่งจะประกอบด้วยโครงสร้างในการแลกเปลี่ยนแก๊สการลำเลียงสารและการแลกเปลี่ยนแก๊สภายในร่างกายและเรื่องสุดท้ายก็คือกลไกการหายใจของมนุษย์นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนทราบถึงวัตถุประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้ก่อนข้อที่หนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายถึงโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์ได้ข้อที่สองก็คือนักเรียนสามารถอธิบายการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงแก๊สบริเวณปอดและเซลล์ต่างๆได้นอกจากนี้แล้วนักเรียนยังจะต้องสามารถอธิบายถึงกลไกการหายใจของมนุษย์ได้ด้วยนะคะ อ่าทุกคนเริ่มอยากจะเรียนแล้วใช่ไหมคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างที่มีความเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์นะคะจะมีอวัยวะใดบ้างเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์นะคะถ้าไล่ตั้งแต่จมูกจนถึงปอดเลยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่โพรงจมูกคอหอยกล่องเสียงท่อลมหลอดลมหลอดลมฝอยแล้วก็ปอดภายในปอดก็จะมีถุงลมและในการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของกระบังลมและกระดูกซี่โครงด้วยค่ะ ในการหายใจของมนุษย์นะคะก็มีโครงสร้างหรืออวัยวะที่เกี่ยวข้องหลายส่วนเลยซึ่งแต่ละส่วนก็ทำงานสัมพันธ์กันนะคะโดยเริ่มตั้งแต่อากาศจะเข้าทางรูจมูกแล้วก็ปากใช่ไหมคะผ่านทางโพรงจมูกซึ่งโพรงจมูกนี้จะมีซีเลียและต่อมสร้างเมือกสองส่วนนี้จะคอยช่วยกรองและดักจับฝุ่นละอองไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะอากาศก็จะลำเลียงผ่านคอหอยกล่องเสียงแล้วก็ท่อลมค่ะซึ่งท่อลมนี้นะคะจะเป็นท่อกลวงผนังก็จะประกอบด้วยกระดูกอ่อนรูปเกือกม้านะคะเรียงต่อกันซึ่งส่วนนี้จะช่วยทำให้ท่อลมเนี่ยไม่แฟบหรือยุบนั่นเองขณะที่เราหายใจเข้าหรือหายใจออกนั่นเองค่ะ หลังจากที่อากาศลำเลียงผ่านท่อลมไปนะคะตรงปลายท่อลมก็จะแตกแขนงเป็นสองแขนงเข้าสู่ปอดทั้งสองข้างซึ่งหลอดลมก็จะแตกออกเป็นหลอดลมฝอยอีกค่ะปลายหลอดลมฝอยจะเป็นถุงลมโดยที่ปอดเนี่ยจะมีถุงลมอยู่ประมาณสามร้อยล้านถุงเลยทีเดียวค่ะถุงลมเล็กๆนี้นะคะก็จะมีหลอดเลือดฝอยจำนวนมากมาหล่อเลี้ยงซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเยอะที่สุดนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบแล้วว่าโครงสร้างหรืออวัยวะใดเกี่ยวข้องกับการหายใจของมนุษย์บ้างนะคะทีนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับการลำเลียงและการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณปอดและบริเวณเซลล์ต่างๆของร่างกายดีกว่าค่ะ ในการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงแก๊สนะคะ ปอดเป็นอวัยวะหลักในการแลกเปลี่ยนแก๊สเลยค่ะ เนื่องจากว่าปอดแต่ละข้างนะคะ จะบรรจุด้วยถุงลมประมาณ สามร้อย ล้านถุง ซึ่งตรงถุงลมนี้จะมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงอยู่จำนวนมากเลย บริเวณนี้ล่ะค่ะจะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างถุงลมและหลอดเลือดฝอยนั่นเองค่ะ การแลกเปลี่ยนแก๊สภายในร่างกายของมนุษย์นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้สองบริเวณ บริเวณที่หนึ่งก็คือบริเวณปอดค่ะ บริเวณที่สองคือบริเวณเซลล์ทั่วร่างกายของเราเลย บริเวณปอดนะคะ แก๊สออกซิเจนจะแพร่จากถุงลมไปยังหลอดเลือดฝอยที่มาหล่อเลี้ยงรอบๆถุงลมนั่นเองค่ะ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะแพร่จากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่ถุงลมนั่นเอง บริเวณเซลล์ต่างๆนะคะ แก๊สออกซิเจนจะแพร่จากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่เซลล์ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะแพร่จากเซลล์เข้าสู่หลอดเลือดฝอยนั่นเองค่ะ การลำเลียงแก๊สออกซิเจนภายในร่างกายของมนุษย์นะคะ บริเวณปอด แก๊สออกซิเจนจากถุงลมจะแพร่เข้าสู่หลอดเลือดฝอยที่มาหล่อเลี้ยงรอบๆถุงลมนั่นเองค่ะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนจะจับกับโปรตีนในเม็ดเลือดแดงที่ชื่อว่าฮีโมโกลบิน กลายเป็นออกซีฮีโมโกลบินนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเม็ดเลือดแดงก็จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย บริเวณเนื้อเยื่อจะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนขึ้นค่ะ ซึ่งออกซีฮีโมโกลบินบนเม็ดเลือดแดงจะแตกตัวกลายเป็นออกซิเจนและก็ฮีโมโกลบิน ซึ่งออกซิเจนก็จะแพร่เข้าสู่เซลล์ของเนื้อเยื่อ ทำให้เซลล์ต่างๆได้รับออกซิเจนนั่นเองค่ะ สำหรับการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในร่างกายนะคะ บริเวณเนื้อเยื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดจากกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะแพร่ออกจากเซลล์สู่หลอดเลือด และก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำในเม็ดเลือดแดงนั่นเองค่ะ กลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งกรดคาร์บอนิกนี้นะคะจะแตกตัวได้ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน และไฮโดรเจนไอออนนั่นเองค่ะ เม็ดเลือดแดงก็จะถูกลำเลียงไปยังปอด ซึ่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน และไฮโดรเจนไอออน จะรวมตัวกันอีกครั้งกลายเป็นกรดคาร์บอนิก และสลายตัวกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะแพร่เข้าสู่ถุงลมปอดนั่นเองค่ะ ถึงจุดนี้แล้วนะคะ นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นแล้วกับการลำเลียงแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในร่างกายนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กลไกการหายใจเข้าและหายใจออกของมนุษย์กันดีกว่าค่ะ กลไกการหายใจของมนุษย์นะคะ คุณครูจะอธิบายถึงโครงสร้างต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการหายใจเข้าและหายใจออกว่ามีการทำงานสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โครงสร้างหรืออวัยวะที่เกี่ยวข้องในการหายใจของมนุษย์นะคะ ก็มีปอด กระบังลม กล้ามเนื้อกระบังลม กระดูกซี่โครง และกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละส่วนทำงานสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ กลไกการหายใจเข้านะคะ นักเรียนลองหายใจเข้าดูค่ะ ขณะที่เราหายใจเข้านะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกจะหดตัว ทำให้ยกกระดูกซี่โครงขึ้น ส่วนกระบังลมลูก กล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัวเหมือนกัน ทำให้กระบังลมเลื่อนต่ำลงนั่นเอง ซึ่งมันจะทำให้ปริมาตรช่องอกของเราเพิ่มขึ้น หมายความว่าความดันในช่องอกลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นอากาศจากภายนอกจะไหลเข้ามาในร่างกาย สำหรับการหายใจออกค่ะ ขณะที่นักเรียนกำลังหายใจออกอยู่นะคะ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกจะคลายตัว ทำให้กระดูกซี่โครงเนี่ยเลื่อนต่ำลงค่ะ ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อกระบังลมจะคลายตัวเช่นเดียวกัน แต่มันจะทำให้กระบังลมเลื่อนสูงขึ้น นั่นหมายความว่าปริมาตรช่องอกก็จะลดลง ความดันจะเพิ่มขึ้น เมื่อความดันในช่องอกเพิ่มขึ้น หมายความว่าอากาศจากในร่างกายก็จะไหลออกสู่ภายนอกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้มากมายเลยเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนแก๊สของมนุษย์ และกลไกการหายใจเข้าและหายใจออกนั่นเองสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนติดตาม และอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ